พี่น้องครับได้มือสันบันดีเด้อบัดนี้ อืมมือสันบันดีน้ำยามที่มา
เอาพูกนะแม่ใครว่าเป็น
อ่าเข้าพิธียกเสาเอก
นิ่งเดียวเถียงเดียวใช่ไหม นี่ว่าสาวงามสาวเอกสาว
เอา นี่ละนี่ละนี่ละอืม
เออเสาเอกเสาโทเสางามแหละ
อืม
มือจบมือดีมือลุ่ม
ผูกมองได้เฮ้ยมันจะสิบุกอันอันนี้ค่ะ
เบะพง เบะเสิร์ต
ผูกต่ำบ่หรือผูก
อืม
ผูกข้างบ่
คุณแม่ของน้องต่อเอกพันธ์
เออผูกใต้ก็ได้
นะครับอันนี้ก็คุณพ่อของน้องต่อเอกพันธ์กับบรรดานายช่างญาติพี่น้อง
อ้าวมือจบมือดีได้มือนี้หาขึ้น
มือจบมือดีมืองามได้มือล่มมือเย็นได้ให้น้ำโศกน้ำลาบมาได้
เออ
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
เออ
สู้ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้มาอยู่ในนี่ก็ให้อยู่เย็นเป็น
ให้สุขสำบายล่ะ หาเงินได้ได้มือกำมือจอบมือหอบมือโจมแหละบ่ให้
ให้อยู่ เออ
ให้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนแหละ
เข้ามาอยู่ เข้ามาอยู่ในเฮือนให้มีโศกมีลาบน้ำโศกน้ำลาบมาได้
ให้อยู่ดีมีแฮงแหละ
อ้าวน้ำขี้มินกันจ้ะ
ถูก ล่างขึ้นแล้วล่าง
น้ำกินจันจันน้ำหอมบ่
น้ำหอม
เออ ไอ้เกี้ยไอ้กว้างได้บ่ให้
ให้เกี้ยงให้
ล่างถ้วย
งาม
กวางให้
ละ
ได้ให้ขาว
เข้าให้
เที่ยง
สะอาด
ใสได้
มื่นลื่นไหล
งามบ่เนี่ย
เออให้ลื่นไหลอย่ามีโขมีหยังได้มีแต่โศกมีแต่ลาบมีแต่ความสวยความงามเด้อ
แหละ นี่บ่นี่บ่ชาวเอกชาวอันนะ
เออสองต้นเนี่ย
ให้พ่อตะเงินตะทองให้หลังหลังหลังมาโฮมนี่เด้อเงินคำก็ได้
ไม่ใจหรอ
อ้าวล่างสวยได้เลี้ยงมื่นลื่นไหลล่ะ ว่าให้
สาธุ
หกความถูกความยากให้พ้นให้
เออ
เคาะเข็นบิชังก็ให้มันวิทย์มันพ้อยไปให้ พบพ่อแต่ความจบความดีเด้อ มื้อนี้แหละแม่นมือจบมือดีนะ
มือสันวันดี
อืม
อืมอืม โอ้ย
ดีแล้วดีแล้วงามแล้วบัดนี่งามแล้ว
สวยงามแล้วอยู่เย็นเป็นสุข
จบงามแล้วสาธุ
อยู่เย็นเป็นสุข
ล่ะ
สาธุอืม
ล่ะอาจารย์มาอยู่ก็มีแต่ความสุขความเจริญล่ะ
อืมร่ำให้รวยได้ตุ้มพี่ตุ้มน้องเนี่ย
อายุมั่นขวัญยืนล่ะบ่ให้ ชัวได้ มาล่ะยังเคคือเก่ามาเพียมันดีเด้อแข้งขาก็ให้ดี
เข้ามันแห้งนะ
มาอยู่เฮือนงามละบาดนี้ โอ้ยมาอยู่เลี้ยงปูเลี้ยงป่า
มาอยู่ใกล้น้ำใกล้ในลุ่มเย็นนะ
เดี๋ยวลงไปก็เห็นแตะทุ่งนาบ่
เอาคุณพ่อไปนั่นแน่มาเนี่ยคุณพ่อไปอีกจะคนหนึ่งจะได้ครบถ้วน อ่ะพ่อเจ้าป่ะ
ไปหดนะไหม
เออ
วัดให้ครบเลย
ได้ครบเออ
หดให้ครบหมดอันนี้ไปหด ไปแม่บักตั้ม
ไปคนลุกไปตำหลังบ่ หันลองเหมือนกูก็ใส่ตะลุมเดียวอันนี้มึงใส่คู่
กระยาเนาะ คนใส่
อืมร่ำรวยสุขีสุขี
รวย
ลำรวยลำรวยเฮงมาเลยเด้อาจารย์ก็เฮงมา
อืม
เดี๋ยวฝนตกในยามบ่ไปอยู่มันก็มึงอากเลยป่าอ้อยผัดสูง
เออ
ให้เย็นแล้ววะ
อ้อยแล้วแต่ละงาม
เอาพ่อแต๋วถือกล้องไว้ให้อาจารย์บัดนี้
มาทางใดยาง
ไปละไปอีกอ้อยแล้วก็
เอ
เอิบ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  เงียงกล้องตามรถบัดนี้เอามาจากพี่บ่ สาธุสาธุโอ้ย สาธุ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  สุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยเด้อตุ่มพี่ตุ่มน้อง สาธุ
โก้โก้
อาเชิญครับคนต่อไปครับ นายช่างนี่แหละผู้ที่พา
ช่างใหญ่
เออช่างใหญ่ผู้ที่พาอยู่เฮือนอยู่ซ่านมีความสุขนี่
ช่างใหญ่ทางน้อยยังเต็มทางผู้ดี
โชคมานเด้อช่างเด้อ
ช่างก็ให้โชคให้หมาน
ใหญ่ได้
เสาไม้แดงไม้กระเต้แดงงามเลย
ได้ไหมงามแล้วมันดอกเลยมันเงา
อ่ะเชิญครับเชิญครับ
ไม้แดงไม้กระเต้ตามมือเขาก็ยั่งปลายมัน
ต้องอย่างย้อนก็ง่ายใส่ลุงนี้ ย้อนลงซะ
ย่อน่ะแม่ยกน่ะแม่
เอาพ่อแต้วมาจับให้อีกจับบานให้พ่อแต้ว
เกี้ยงกว้างสวยงาม
เอาจับจับอาจารย์จะไปยืนนั้นแล้วก็ถ่ายภาพตรงนี้เอามือแตะตรงนี้ได้นี่ตับนี่ให้เป็นภาพนิ่งด้วย อ่ะ เอาเข้ามาทั้งพี่บันนี่เอาถ่าย เออเอามามายับมาแต่ภาพนิ่งแต่ภาพนิ่งมาแม่เข้ามาบันนี่ นี่
ให้แม่ย่อ
เออให้แม่ย่อ แต่แต่ภาพนิ่งเป็นระยะระยะตับตับเป็นระยะนะครับเออ นี่อ้าวบันนี่
เอาเบิ้งยกยกยกบอก
สาธุเอายกยกย่อย่อบันนี้เอา มาบันนี้
บ่ย่อ
โอ้พอดีไปแล้วไปเลยไปเข้าพอดี
เข้าแล้วบ่เฮ้ย
เข้าพอดี
เอาสูงมันย่อ เอาย่อ
เอา
โอ้โอ้ปัดถูเอ้ยย่อบ่ได้นะกู เอ้ย
ชัยโยชัยโยชัยโย อืม
บ่ได้เอาเหล้ามากอกบ่มันเลยโย บ่ได้หามาเทเนาะ
ทันอยู่บ่
ทันครับ
ถ้าทันก็เอา เอามาแม่
ไปกาย่อ
สาธุสาธุสาธุ
ตื่นสุดดวงแล้วก็เอ้าเขาเฮ็ดช่างบ่แม่นเด้อเขาย่อเฮือนย่อซาน
ยอเงินยอซานบอกพวกบอกเบะแล้วเด้อ
อันนั้นมัน
เออ นำโชคนำลาภมาให้ลูกให้หลานนำความร่มเย็น เป็นสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ย่อเฮือนก็ย่อมือจบมือดีแต่แท้ มือลมมือเย็น
ร่มเย็นอืม พระพิรุณพญาแถนกระโปรยไปลงมาให้ชุ่มฉ่ำคักหลาย
คำจะหานอนเนาะ กูชูนแถบอุดไม่เกณฑ์กูขึ้นฮะกูนอนบ่ได้หลับ ถ้าแม่มันตะเวนหากูเมื่อเฮือนเบะแล้วเมื่อคืนกูว่า
พี่น้องครับนี่เป็นการยกเสาเอก
ฮะ
โดยญาติพี่น้องบ้านดงขวาง
มาเพิ่นมากินต่อ
คุณพ่อคุณแม่น้องต่อเอกพันธ์บานวงศา นักร้องเหรียญทอง หมอโหวตหมอปงลางเหรียญทอง ได้นายช่าง อยู่แถวแถวบ้านมาดูมาแลด้วยก็จะมี คุณยายพงคุณยายเสิร์ชนะครับทางนี้จะเรียกว่าเบ๊ะน้ำยามให้เกียรติเป็นแม่ เบ๊ะพงเบ๊ะเสิร์ชนะนี่แม่น้องต่อเอกพันธ์ครับ
ต่อเราบ่ได้มาสักเทื่อแล้วเนาะ
แอบคอยดูข่าวอยู่ชื่นชมอยู่ <laughs> นี่เสาลงหลุมระบาดนี่เสาลงหลุมแล้วบัดนี้ โอ้คักแล้วคักแล้ว อืมคักแล้วคักแล้ว
แล้วล่ะฉลองเด้อ
ฉลองใหญ่ฉลองใหญ่วันนี้เนี่ย
ปลาในสระยันมด
<laughs>
ติดหิมแล้วตอน จะที่ได้จอด
พระตัวนั้นเด้อ พระตัวนั้นก็ผู้ที่คนตรงมาใส่น้ำมันก็
พอได้กินอยู่ซะตัวนั้นก็
อากาศสดชื่นแจ่มใส พระพิรุณพญาแถนได้โปรยปลายสายฝนลงมา โอ้ พายุเข้าตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นบ้านน้อยกลางทุ่งนาที่น้ำยามจะมาถ่ายทอดออกอากาศให้พี่น้องได้ฟังกัน ขอบคุณญาติพี่น้องทุกๆท่านมาให้ความสุขความอบอุ่นให้ความเป็นสิริมงคล
ปีอยากหมดเลย เขาจะไปก็อยากเขานะ
<laughs> คอยเห็นเพิ่นวานนี่คนละ
ไม่บ่ได้มีนะถ้าชวนบ้านปะเป้แล้วโอ้ย
ก็จะมีการวาง เหรียญ นำโชคชัย แต่ละเสา
เรียกมาเลย
ฝนกำลังปล่อยๆครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวน้ำยามจะเก็บภาพความทรงจำไปไว้เท่านี้ก่อน เออ ขอบคุณญาติมิตรทุกๆท่าน ขึ้นแบบง่ายๆชีวิตแบบเรียบง่ายสำหรับ กระท่อมกลางนา ข้างๆก็จะมีสวนอ้อยของคุณป้าเสิร์ชครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุมสาย ในยุคนั้น เป็นโทรศัพท์สายประจำหมู่บ้าน เสาก็ยังเหลืออยู่ อืม นนโชคลาภ น้องจินุนขาว แปดสองหนึ่งศูนย์งวดนี้ สาธุในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้คุ้มครองลูกหลานแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยและก็มีความสุขมีโชคมีลาภ ทางด้านนั้นก็จะเป็นสวนครัวที่น้ำยามเคยไปถ่ายให้พี่น้องเห็นครับ สระเลี้ยงปลาลูกนี้ ที่เคยไปถ่ายเก็บหอย กับยกยอยกสะดุ้งแล้วก็สระที่สองก็เป็นสระใหม่ที่จะต้องเป็น สระว่ายน้ำประจำตัว ของน้องต่อเอกพันธ์ พบกันใหม่ครับขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจใน YouTube ของหนุ่มน้ำยามครับขอให้ร่ำรวย แคล้วคลาดปลอดภัยทุกทุกท่านครับร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ